สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเหมยลี่นะคะ คนเดิมเลยนะคะ ก่อนจะไปรับชมทีเด็ดนะคะ เหมยลี่ฝากกดติดตามนะ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับเหมยลี่กันด้วยนะคะ ไปดูผลประกอบการนะคะ ที่เหมยลี่ได้ให้ไว้เมื่อวานกันก่อนเลยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมทีเด็ดวันนี้นะ เมื่อวานนะคะ ทางหน้าเฟซนะคะ ก็ตายนะคะ ไม่เข้าทั้งสูงแรกสูงเต็มเลยนะคะ ต้องขออภัยสำหรับคนที่ติดตามด้วยนะคะ ส่วนทางหน้า YouTube นะคะ สูงสูงแรกนะคะ ก็กินเต็มสูงเต็มเกมก็กินเต็มเช่นกันนะคะ จบเกมครึ่งแรกที่ศูนย์ประตูต่อสามนะคะ ส่วนเต็มเกมนะคะ จบเกมที่ศูนย์ประตูต่อหกนะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปรับชมทีเด็ดวันนี้กันเลยดีกว่านะคะ ทีเด็ดวันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบหก นะคะธันวาคมสองห้าหกสี่นะ เหมยลี่เอามาฝากนี่เลยนะคะ ลีกวันอังกฤษนะคะ คู่ระหว่าง แอคคริงตันนะคะ พบกับร็อตเธอร์แฮมนะคะ คู่นี้แข่งกันในเวลาสี่ทุ่มนะคะ เวลาบ้านเราเหมือนเดิมเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ กับข้อมูลสถิติย้อนหลังนะ คู่นี้นะคะ เจอกันนัดล่าสุดนะ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เดือนแปดที่ผ่านมานะคะ เป็นฝ่ายแอคคริงตันนะคะ เอาชนะไปได้ที่ หนึ่ง ประตูต่อสองนะคะ ทุกคน มาดู สิบ นัดหลังกันดีกว่านะ ของทางฝั่งเจ้าบ้านนะคะ สิบ นัดหลังนะคะ มีชนะอยู่ที่ สี่ นัดนะคะ อุ้ย เดี๋ยวขออภัยนะคะ ขีดเส้นไม่สวย ชนะอยู่ที่ สี่ นัดนะคะ เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไปอยู่ที่ ห้า นัดนะคะ ส่วนทางด้านสกอร์สูงแรกนะคะ ก็มีอยู่ที่ แปด นัดนะคะ ไม่มีสกอร์อยู่ที่ สอง นัดนะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ กับทางฝั่งผู้มาเยือนนะคะ ทางฝั่งผู้มาเยือนนะ สิบ นัดหลังนะคะ มีชนะอยู่ที่ เจ็ด นัดนะคะ เสมออยู่ที่ สาม แล้วก็ไม่มีแพ้เลยนะ ส่วนสกอร์สูงครึ่งแรกนะคะ ก็มีอยู่ที่ เจ็ด นัดนะคะ ไม่มีสกอร์อยู่ที่ สาม นัดนะ อ่าแล้วสังเกตนะคะ สกอร์ที่ชนะนะ ส่วนมากนะคะ ก็จะเป็นสกอร์สูงเต็มเกมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อกับราคาบอลกันเลยดีกว่าค่ะ คู่นี้นะคะ เหมยลี่แนะนำนะ ให้กดสูงแรกนะคะ ที่หนึ่งลูกนะคะ อ่า แล้วก็อย่าลืมนะคะ ติดสูงเต็มเกมไว้ด้วยนะคะ แนะนำให้กดที่ สองจุดห้า นะคะ โอเคค่ะ คู่นี้เหมยลี่คิดว่ามีสกอร์สูงแน่นอนนะคะ ทุกคน ก็แทงกดสูงครึ่งแรกแล้วก็อย่าลืมนะคะ ติดสูงเต็มเกมกันไว้ด้วยนะคะ ก็ชอบจัดขัดสวนเหมยลี่ได้เลยนะคะ เหมยลี่เอามาให้เพียงแค่แนวทางนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมอีกเช่นเคยค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะคะ กับ นี่เลยนะคะ กลุ่ม วี พี นะคะ ยูฟ่าแปดแปด นะคะ ในกลุ่มนะ มีนำกดบอลสดนะคะ อ่า แล้วก็มีให้บิน วี พี กันด้วยนะคะ ก็ มีเซียนหลายท่านนะคะ อยู่ในกลุ่มนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นพี่เป็ดบางมีนะคะ พี่บิ๊กจอเจดาวนะคะ ก็ใครสนใจนะคะ มาเป็นสมาชิกกลุ่ม วี พี แบบนี้นะ ก็แอดไลน์น้องเหมยลี่ไปได้เลยนะคะ ที่ เอ็ม แอล วาย underscore แปดแปด นะคะ แอดแล้วก็ทักทายเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามน้องเหมยลี่นะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนเลยนะคะ วันนี้น้องเหมยลี่ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ